โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet ยืนยันให้เงินรวดเดียวไม่แบ่งเป็นงวด และรัฐบาลเตรียมเปิดรับลงทะเบียนร้านค้าเข้าร่วมโครงการในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคาดว่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้หลังจากนี้ ยืนยันว่าสามารถใช้ได้ทันเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ส่วนกรณีความคิดเห็นของนักวิชาการและคณาจารย์เศรษฐศาสตร์ที่ได้ร่วมกันลงชื่อขอให้รัฐบาลทบทวนนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ขอชี้แจงและยืนยันว่านโยบายนี้มีตัวคูณทางเศรษฐกิจมากกว่าโครงการอื่นที่ทำมาแน่นอน เพราะมีการกำหนดวิธีการเงื่อนไขและการบังคับให้เงินเพื่อบริโภคอุปโภคและลงทุนด้วย ส่วนการปรับเงื่อนไขรายละเอียดของโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยเฉพาะระยะทางการใช้เงินระยะ 4 กิโลเมตรนั้น รัฐบาลรับฟังทุกข้อคิดเห็นค่ะ และมีแนวโน้มที่จะขยายระยะทางเป็นตำบลอำเภอหรือจังหวัด ซึ่งคณะอนุกรรมการจะหาข้อสรุปในสิ้นเดือนตุลาคม 2566 นี้ ย้ำว่ารัฐบาลยืนยันจะเติมเงินดิจิทัลให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ครั้งเดียว 10,000 บาท โดยไม่มีการแบ่งจ่ายเงินเป็นงวดๆแน่นอน เพราะวัตถุประสงค์ของโครงการคือกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันค่ะ